พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อมาชมฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับเมื่อออกมาเยือนทีมศรีสะเกษ FC ที่สนามศรีนครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษครับนี่คือภาพบรรยากาศที่แฟนคลับกูปรีอันตรายนะฮะมาต้อนรับขุนพลกิเลนผยองของเราเมื่อเดินทางมาถึงสนามครับ นี่ฮะเกมการแข่งขันนัดนี้ เล่นกัน ในช่วงวันศุกร์นะครับก็ทำให้หลายต่อหลายคนยังติดภารกิจในเรื่องของหน้าที่การงาน ช่วงเวลา 16 นาฬิกาแฟนคลับก็เลยดูบางตาไปหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวเกมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นนะฮะ ที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวัง กองเชียร์แบบล้นหลามเลยละครับคุณผู้ชม นี่ครับขุนพลกิเลนผยองก็เริ่มทยอยกันเข้าสู่ห้องพักนักกีฬา ดาโนเซียก้าครับแม่ก็มีแฟนคลับ ที่นี่หลายต่อหลายคน ขอแชะรูปด้วยรวมไปถึงจักรพันธ์พรใส นี่คือกองเชียร์กิเลนผยองของเราที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะฮะ ประมาณร่วม100คนได้ และนี่ครับเมื่อเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นกองเชียร์เจ้าถิ่นก็เริ่มหนาตาอย่างที่เห็น มาดูตัวผู้เล่นของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีมวีระเกิดผู้สาประตูพานุพงษ์วงศาโรแลนลินส์ ปิยพลบรรเทาดาโนเซียกาคิมยูจินพิชิพงษ์เฉยฉิวอัตนัมบาราคัตธีรศิลป์แดงดาแล้วก็อาทิตย์ดาวสว่างครับ สลาวิซ่าโยคาโนวิชต้องการจะทดลองอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนที่เกม AFC แชมเปี้ยนลีก รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ที่ขุนพลกิเลนผยองของเราจะไปเยือนทีมอุระวะเรดไดมอนด์ที่เมืองไซตามะในวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะ รูปแบบการเล่นและวิธีการเล่น ยอบก้าจะทดสอบเอามาใช้ในเกม นัดนี้ครับ นี่ฮะสองผู้เล่นหน้าใหม่ของทีมศรีสะเกษ FC มาจากสโลวาเกียครับ ผลงานนัดแรกของทีมกูปีอันตรายศรีสะเกษ FC นั้นทำได้ดีทีเดียวนะฮะเมื่อเปิดสนาม ศรีนครลำดวนเสมอกับนกใหญ่ชัยนาท ไป 0-0 ครับเริ่มเกมการแข่งขันเจ้าบ้าน ชุดสีเก่งนะฮะสีส้ม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราชุดทีมเยือนครับลายขาวดำ ได้ผัดกันทักทายจากลูกตั้งเตะกันไปฝั่งละหนครับ ลูกฟรีคิกดัสกร ไหลให้อัดนันตวัดเข้ามาธีรศิลป์ไขว้ยิง แม่ไปติดแผงหลังของศรีสะเกษ FC และไปเข้ามือภูสิทธิ์แบบสบายๆ อัดนานมีโอกาสได้2ด้วยซ้ายโอ้โหไม่ทันไรครับนาทีที่8 SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็ว แม่ ยิงดีจริงๆครับลูกนี้อันนันบาราคัต นี่ฮะดาโน่ไหลมาอันนันจับหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยซ้ายลูกมันสายครับโอ้โหแล้วเสียบสามเหลี่ยมสวยงามมากๆ ฮะมีมุมให้ดูหลายๆมุมเนี่ยโอ้มันไซก้อยครับคุณผู้ชม ยากนะครับลูกนี้ยิงยากแล้วก็ ผู้รักษาประตูก็เซฟยากด้วยเช่นกัน ภูสิทธิ์พงศุระกัปตันทีมพยายามจะพุ่งบินสุดๆแล้วล่ะครับแต่เซฟไม่ได้ฮะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำไป1-0ยังบุกใหม่อีกรอบหนึ่งดัสกรไหลธีรศิลป์พลิกมาเข้าขวาปั่นไซโป้งโอ้โหนึกว่าแต่หายยังครับ <laughs> แม่หลุด ออกหลังไปได้ลุ้น ดัสกรไหลให้ปิยพลตวัดกลับมาโรลาลินสติควิดครับมาแต่ผู้ตัดสิน บอกว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงไปจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับโอ้อดได้ประตูครับสำหรับลิ้น ดัสกร เล่นลูกสูตรให้กับลิ้นวิ่งมาตวัดยิงด้วยซ้ายข้ามคานไปแม่อัดนันบอกว่าทำไมไม่ไหลมาให้อัดนัน โอ้แล้วหลังจากนั้นนะครับศรีสะเกษ FC สวนกลับครับมาแล้วหลุดเดี่ยวจังหวะนี้แล้วก็ชิปผ่านมือวีระเข้าไป โอ้โหผู้เล่นหมายเลข12ครับกิติราชสนอ แม่ทวงประตูคืนให้กับศรีสะเกษ FC ตามตีเสมอ1-1โอกาสบุกน้อยมากครับ แต่ก็ใช้โอกาสไม่เปลืองในจังหวะนี้ นี่ภาพจากกล้องถ่ายทอดสดเหมือนจะล้ำหน้าเหมือนกันนะครับเป็นมารอสบาซิกนะฮะที่เปิดให้กับ กิติราชนะครับแหม แต่ก็ผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าว่าเป็นจังหวะล้ำหน้ากัน1-1แล้วล่ะครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวโยนมาโอ้โหไม่มีใครเข้าบอลถึง ดาโน่ทำชิ่งกับปิยพลและปิยพล วันนี้เติมเกมมันจริงๆ อัดนันเปิดมาให้ธีรศิลป์เบียดเอาชนะมาได้ธีรศิลป์โยกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยกบอลด้วยซ้ายโลแลลินโมงชงมาให้เพื่อนไม่มีใครตรงนั้น พยายามจะเอาลูกขึ้นนำให้ได้นะฮะดาโนเซียกาตวัดกลับมาแล้วลินได้ตวัดยิง ไอเดียดีแต่ไม่ตรงกรอบครับยังครับยัง1-1อยู่อ่ะเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับ เมืองทองมีโจทย์ยากต้องยิงประตูเพื่อคว้า3คะแนนในเกมนี้ให้ได้นะครับก่อนที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นด้วยความสบายใจแต่สกรโยนมาให้ธีรศิลป์หลุดเดี่ยวมากดด้วยซ้าย แม่ ภูสิทธิ์ยังรับไว้ได้สบายๆปิยพลทุ่มมาให้ดาโน่ เปิดทันทีแล้วมีใครไหมตรงนั้นมีลิ้นครับแม่แต่กดยังไม่ลง อาดนัน ดาโน่ทำชิ่งกับธีรศิลป์ไปจนสุดเส้นหลังพยายามจะตวัดกลับมาให้ณภัทรนะครับ โอ้วันนี้ภูสิทธิ์เล่นดีจริงๆครับกัปตันทีมศรีสะเกษ FC ตัดจังหวะสำคัญสำคัญได้เยอะโอ้โหแล้วเกือบได้ประตูครับปิยพลเปิดให้ดัสกรพุ่งเข้ามาชาร์จโอ้ยเจ้าตัวก็เสียดายครับแม่ โอกาสเป็นประตูเห็นๆเลยละครับจังหวะเมื่อสักครู่มาใหม่ครับธีรศิลป์ตวัดกลับเข้ามา ไม่ถึงณภัทร พยายามบี้กดดันเพื่อจะเอาประตูขึ้นนำให้ได้แต่ว่าศรีสะเกษ FC ก็มีจังหวะสวนกลับน่ากลัวแบบนี้นะดีนะครับที่วีระเกิดพุทธาแม่ตัดสินใจออกมาตัดลูกไว้ได้ก่อนแล้วก็ศรีสะเกษได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกวีระต้อง แม่ทำงานหน่อยครับ <laughs> ยืนดูในครึ่งหลังเยอะมากครับเพราะว่าเจ้าบ้านไม่ได้บุกเลย อ้าวลูกทะลักมาถึงธีรศิลป์ ตัดสินใจยิงเองมองซ้ายหลอกนะครับว่าจะเปิดให้ณภัทรแต่เจ้าตัวลองกดเสาแคบครับยังไม่ได้ประตูฮะ พิชิตพงศ์ ลูกทะลักมาถึงพิชิตพงศ์อีกครั้งกดด้วยขวา แม่ทำทุกวิถีทางนะครับยิงไกลจากนอกกรอบก็ทำ ธีรศิลป์ไหลไป พักไหลไปให้ปิยพลอุ้ย เหมือนจะถูกเกี่ยวจากข้างหลังนะครับ แม่แต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าครับโอ้โหสตาฟโค้ชเมืองทอง ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของผู้ตัดสินนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับบุกต่อพิชิตพงศ์ออกมาให้ดาโนเซียกาดาโนโยกถึงจังหวะเปิดด้วยขวาไปให้ณภัทรขึ้นควิดแล้วปิยพลซ้ำแล้วธีรศิลป์โอ้โห แม่ปิยพลโหม่งไปชนคานเด้งมาธีรศิลป์เอาหัวแทรกเข้าไป โหม่งให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ด กลับมาขึ้นนำ2-1ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่3ครับแม่ บี้กดดันจนได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับนี่ฮะมาดูภาพช้า ดาโน โยกมาแล้วเปิดที่ขวาณภัทรโมงชงมาปิยพลซ้ำมายังไม่เข้าครับจังหวะนี้ต้องเป็นธีรศิลป์นะครับโอ้โหเอาหัวแหวก เกือบโดน แผงหลังของศรีสะเกษ FC หวดไปที่ศีรษะนะครับ นี่ฮะแล้วก็เป็นลูกที่2ของเจ้ามุ้ยในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก2นัด2ประตูครับจบเกมการแข่งขันนะฮะ ศรีสะเกษ FC 1 SCG เมืองทองยูไนเต็ด2คว้า3คะแนนสำคัญมี6แต้มจาก2นัดขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆไปก่อนนะครับช่วงนี้